ครับสวัสดีครับพบกับช่องแมงครับบู Channel นะครับ ตอนนี้ก็มี เอฟ ซี นะครับ มาหาป้ากับลุงนะ เอฟ ซี นะครับเยอะมากขออนุญาตนะครับ
เลยก็ไม่หวงไม่หวง
ครับ
เขาติดต่อนมเปรี้ยวอยู่ ค่อยว่าค่อยไม่รู้จักเบอร์ต่อ
อ๋อครับ
เออ
นี่นะครับ
สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ
ก็มีเอฟ
ตอนนี้
ซี มาถ่าย
สวัสดีครับผม
รูปมาหาลุงป้ากับ
มาที่หน้าบ้าน
ยอม
เนี่ยจากระยองใช่ไหม
เอฟ ซี มาจากระยองนะครับผมโอ
โอ้้เยอะเชียวเลย
ครับ
นะ
เจอกับตาชาญนะครับ
ก็พูดคุยกับตาเนาะนะครับ
แต่เขาจะเขาจะเกิดเร็วกว่านั้นเขาเกิดพฤษภา เกิดตุลา
โอ้เป็นไงเป็นไง เอฟ ซี คารมเป็นไงบ้างครับ คารมเป็นไงจะหลงนะจะหลงนะ
ไม่หลงไม่หลงเขาไม่หลง
เอ้ ย หลงจะหลงคารมตาเด้อคารมไม่ธรรมดานี่ นะครับ
เรา คือเราห่างกันที่เวลาใช่ไหม
พี่ดอนก็เอาขนม ส้มมาฝากป้านะฮะ เอฟ ซี
จอน เอฟ ซี
ของฝากจาก เอฟ ซี ครับผมสวัสดีครับ
เออบ้านเราไปกรุงเทพได้นี่ คิดเท่าไหร่อ่ะ
ห่างกันแค่เวลา
บ้านเราไปกรุงเทพอ่ะ คิดเท่าไหร่อ่ะ
เราเตรียมจะย้าย
ไม่ห่าง
ย้ายพญานาค ก็เนี่ยที่ตรงเนี้ยที่เขาเนี่ยที่แค่สองงานเนี่ยที่เขาว่าไปซื้อป่าไป ที่คนมาอยู่เนี่ยเขาไม่รู้เราก็ป่าก็อยู่นี่ เพราะมันมีเจ้าของที่
ตาไปนอนอยู่พัทยา
คนก็ไม่อยู่
เดี๋ยวจะแปะให้ไปนอน
เออเดี๋ยวจะขายด้วย อะไรมันคืออะไรพี่ดอนคืออะไร
เอาไม่ชิมเฉยๆไม่กิน
ไม้กินไปเยอะแท้
น้ำจิ้มอร่อยแล้ว ติดใจแล้วก็
เล็กเมื่อกี้เจอตัวแล้วถ่ายรูปไปยัง
แล้ว
เขาจะ
บอกให้มาชิมเฉย
ถ้าต้องปิ้งก่อนไหน
ไปกินดิบได้ดิ
วันนี้รู้สึกดีใจนะที่ เอฟ ซี มาจากชลบุรีพัทยาด้วย ดีใจเลยครับ
จะมาตั้งแต่
ตามีมี เอฟ ซี อยู่คุณคุณอะไรคุณการทยาการทยาที่อยู่พัทยาแล้วก็คุณอะไรอีกแล้วก็อีกอีกอีกคนหนึ่งก็อยู่ที่ไหนเข้ามาทักตาตลอดนะครับ เวลาตาขึ้นไหลก็เออตาชานตาชานเขาก็หยอกล้อกันตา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 ชอบตาตาชอบสนุก
ต้องลองกินนะป้าเนาะ
เมื่อคืนนะ เอฟ ซี วันนี้ก็ มี เอฟ ซี มาหาลุงป้านะครับ จาก พัทยานะฮะกับตานะฮะ
แล้ววันนี้จะกลับไปนอนไหนครับทุกคน เขาวงเขาวง เขาวงก็ไปแล้วก็ขึ้นเขาแล้วก็ลงเขาไม่เป็นไรโค้งโค้งเยอะโค้งเยอะเหมือนเต่างอย
ถ่ายแล้วบ้าง
รถเราก็รถต่ำๆก็ไม่เป็นไรรถต่ำๆก็ไม่เป็นไร
มาจากพัทยานะคะ
นี่ทำได้กี่วันก็จะก็จะ
อ๋อทานได้ทุกวันนะครับผม
อันนี้คือทำวันนี้เลย
ระยะการที่จะไม่เปรี้ยว แล้วคนเปรี้ยวชอบเปรี้ยวนะใช่
ใช่
จะเปรี้ยว
ค่ะ
แต่ถ้าใช่ถ้าจะข้ามวันไหนทานได้
เดี๋ยววันนี้จะชิมดู
อืมชิมเฉยๆห้ามกินด้วย
ห้าม
อ้าว
จะขายเดี๋ยวบอกชิมซื้อบ
อติดใจแล้วก็กระสั่งไม่เองนะ
ช่วยกันกินแล้วมันจะหมดหรือเปล่าเนี่ย ขอบคุณลุงดอนนะคะขายดีขายดี
ต้องชิม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ใครสนใจอุดหนุนก็
ใครสนใจแหนม
พี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่
ใช่ครับ
ลุงตามด้วยค่ะเอาลุงตามด้วย
ค่ะ
ด้วยกันด้วยกัน
ด้วยกัน
ด้วยกันด้วยกัน เดี๋ยวเดี๋ยวจะแจ้งอย่างนึงนะ อันดับแรกนะ ที่เราจะอยู่ขายได้ดีขายได้นาน ความซื่อสัตย์กับลูกค้าต้องมี
ผมอยู่แล้วครับผมไม่ต้องห่วงเรื่อง
สุดยอดเลย ไม่ใช่ว่าทำไปแล้วหยิบชิมไปชิมไปอย่างนี้ไม่ได้มันหมดก่อนนะ
ไม่เอาหรอกถ้าไม่มีลูกข้าวผมไม่เอาหรอกถ้ามีลูกข้าวจะชิมไปเอาโหหมด
อันนี้ช่วยเมียขายนะช่วยเมีย
ไม่ได้ช่วยผมอยู่ที่สวนผมทำงานที่สวนเพราะว่านี่แบบว่าพา
กลางคืนเห็นไลฟ์สดทุกวันนะเลยเนี่ย
ก็มีคำสั่งก็ต้องเข้ามา
นานๆก็แอบเข้าไปดูอ่านข้อหน่อยเด้อ
ครับมีคำสั่งก็เข้ามา ผมขัดของห่วงไม่ได้ของห่วงของเรา
ว่า เดี๋ยวค่อยไปซื้ออุปกรณ์ก่อน โอเคขอบคุณมากค่ะลุงดอนขายดีขายดีเด้อ
ยังหนักขายดีขายดี
หมู
แหนมหมู
แพมบอก
ค่ะก็คือ
ลุงสวัสดีครับลุงเอาเอาเอาแต่งตัวยังไงเนี่ย
อ่า แม่ ทำทำด้วยกันค่ะเพราะว่าช่วงนี้คุณแม่ก็ว่างแล้วแพมก็ขายเสื้อผ้าแค่ตอนกลางคืนแพ็คของเสร็จก็ช่วงกลางวันก็ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ทำอะไรก็เลยชวนแม่แม่
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ก็ออเดอร์วันแรกนี่ขายดีมากเลยห้าร้อยห่อเลย
ห้าร้อยห่อ
ใช่ขายดีมากโดยที่ไม่ได้ไลฟ์สดเลย
เหรอ
ค่ะทำทำไม่ทันต้องขออภัยในความช้าช้าแต่ได้ชัวร์ค่ะ
เออ
แล้วก็ฝากด้วยนะคะ
เป็นแหนมอะไรแหนมหมูแหนม
เป็นแหนมหมูค่ะ มีหมูล้วนแล้วก็หมูผสมหนัง
ติดต่อได้ที่แม่ผู้ใหญ่นะครับดี
ขายชุดละ ห้าสิบบาทหนึ่งชุดมีสี่ห่อ
เกิดอะไรขึ้นครับเอาอีกแล้วครับผมพ่อ
ก็ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ
จ้า
สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า หก สี่ เก้า ห้า สอง นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า หก สี่ เก้า ห้า สอง ค่ะ add ไลน์หรือโทรก็ได้นะคะ ส่งทั่วไทยเลยค่ะ
แม่ค้าพูดเก่ง
มีการยวกหรือเปล่า
ยวกคืออะไรครับยวกคืออะไร
ยวกยวกยวกตรงนี้แหละ
ก็ เอฟ ซี มานะฮะ
เสียดายเวลาไม่มีนะครับ
อ๋อ
ถ้ามีเวลาที่ผมจะเอายวกกระสุนบ้าน
อ๋ออ๋อเหรอ
เพราะว่ามีเวลาผมเลย
สายโหดมาแล้วครับโอเคครับ สายโหดไหม แต่ตานี่กลัวไหมเจอคืนกลัวไหม
อ่าเขาจะรู้นิสัย
นิสัยใช่
คนดีผมเขาจะรู้
รู้ว่าพี่ดอยคนยังไงใช่ไหม
เขาจะรู้นิสัยผมเป็นยังไงล่ะ
พี่ดอยวันนี้แต่ไม่แต่งตัวหล่อจัง
โอ้ยมาจากตะงอยนะครับ
ตะงอยอ๋อ ตะงอยครับ
ถามไม่ผู้ใหญ่ผมก็มีหน้าที่ขับรถ
อ๋อมีขับรถเราเป็นคนขับรถเหมือนผมเลย
เปรี้ยวนะฮะ
ลงเร็ว
อันเด็กๆเรื่องไงอ่ะลูก
ลงไปธุระลงไปซื้อของไปสั่งของ คึกคืนมากเลยไหม ลุงกลับมาวันเดียวคึกคืน เมื่อวานผมอยู่ยังป่าช้าวันก่อน ว่างๆก็มาเที่ยวหาผมก็ได้
ไม่ใช่ คุณพี่อยู่แค่วันเดียวนี่โหหลายวันเหมือน
ไม่ว่างๆมาเที่ยวหาผมมันก็ได้ไม่อยู่ในสวนยาง
เหมือนป่าช้าเลย
แสดงว่ามาแสดง
โอเคครับก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้านสวนลุงนะฮะหน้าบ้านลุงพลป้าแตนนะฮะก็คือคืนมี เอฟ ซี มาด้วยนะฮะแล้วก็ ที่ดอมมาด้วยเนาะแล้วก็มา เอาของฝากมาฝาก ป้าแตนนะครับเนาะเป็นส้มเนื้อวัวนะ เอฟ ซี โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับช่องแมงทับบู Channel ครับขอบคุณมากครับผม